อันนี้ปลูกมาโดนปานใดคะนี่
สามปีกว่า
โอ้สามปีกว่าเดี๋ยวใหญ่ปานนี้
กิ่งตอน
อ๋อ เป็นกิ่งตอนบ่คะอื
กิ่งตอนค่ะ
ม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป่องปลายเมิดสุขุสุขคนค่ะมื่อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง พอดีค่ะมื่อนี้มาซื้ออ่า กกไม้นะคะ กับดินนะคะ กับกระถางเพื่อไปแยกเพาะบอนสีเฮานะคะ ก็มาพ้อของดีค่ะ พี่น้องคะอยู่ที่ร้านสวนปุญญลักษณ์นะคะ พี่น้องคะอยู่ทาง เส้นแยกพืชสวนนะคะ พี่น้องมาเป็นของดีอันใดนั่นนะคะพากันไปเบิ่งเลยจ้านะคะ สวัสดีค่ะ พี่ซื้อยังคะ พี่
ชื่อจุ๋มค่ะ
พี่จุมเนาะอยู่ที่สวนปุญจลักษณ์นะ
ปุญญารัตน์ค่ะ
อันนี้เป็นร้านของพี่เองแม่นบ่คะ
ค่ะ
พอดีมาซื้อของค่ะหนูมาถือใจแนวหนึ่งค่ะ มันคืออีหยังคะนี่พี่ มาพี่พามาเบิ่งเลยจ้ะ มัน
มะนาวยักษ์ค่ะ
อันใดก่อนคะ
มะนาวยักษ์หรือมะนาวฮอลแลนด์ค่ะ
มะนาวยักษ์หรือมะนาวฮอลแลนด์พี่น้อง
หน่วยใหญ่
ป๊า ดพี่น้องคะคุณนะ
น้ำเยอะแต่เปลือกหนานิดนึงค่ะ
อันนี้ปลูกมาโดนปานใดคะนี่
สามปีกว่าค่ะ
โอ้สามปีกว่าเดี๋ยวใหญ่ปานนี้
กิ่งตอน
อ๋อ เป็นกิ่งตอนบ่คะอืมบัดนี้เราเอาขายบ่คะหรือว่าจั่งใดคะตัวนี้
ค่ะกิ่งตอนค่ะ มีตอนขายอยู่ค่ะ มีกิ่งพันธุ์ขาย
มีกิ่งพันธุ์ขายนำเนาะโอ้ บัดนี้อันเราปลูกโดนปานใดมันจั่งสิเป็นหน่วยคะนี่
โอ้ยได้กิ่งตอนก็ออกดอกแล้วค่ะ
โอ้
แต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เขาติดให้เขาตั้งลำก่อนสักประมาณปีที่สอง
อ๋อ คือคือว่ายังไงคือปีที่สามเราจั่งให้เขาเป็นหน่วยแม่นบ่คะ
ค่ะ
โอ้ยค่ะ
ปีที่สองก็ได้แล้วค่ะ ถ้าต้นสวยปีที่สองก็ปล่อยเลย
อืม
ดกค่ะ ดกดอกก็หอม
ค่ะบัดนี้คันสมมุติว่าเอ่อผู้คนเพิ่นสนใจเนี่ยให้มาหาได้หม้องใดคะตอนนี้
สวนปุญญรัตน์นะคะ สามแยกพืชสวนค่ะ
สามแยกพืชสวนเนาะทะขาฝั่งเข้าเมืองศรีสะเกษใช่ไหมคะ
ติดกับ ค่ะติดกับ นิ่มเอ็กซ์เพรส
ติดกับนิ่มเอ็กเพรสเนาะบาติดต่อได้ที่เบอร์ใดคะเพื่อผู้ใดเพิ่นสนใจอยากติดต่อมา
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
ค่ะ
สี่หนึ่งห้า หกห้าหกสามค่ะ
อืม โอเคนะคะเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนอกสนใจนะคะ มะนาวยักษ์ของเราก็มีนะคะ มะนาวพันธุ์ฮอลแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ มาเดี๋ยว
ดกอยู่ค่ะดกมาก
เดี๋ยวสิริพรจะพาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เบิ่งหน่วยบักนาวพี่น้อง เต็มมืออุ้มบุ่มค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ
ว่าแม่ส้มโอ
มันน่ะ ตอนแรกสิริพรว่าเห็นว่ามันส้มโอค่ะ พี่น้อง นึกว่าส้มโอ อันนี้ลูกเล็กนะคะ พี่น้องค่ะ กับโมหุ่มพี่น้อง มาเห็นตอนแรกว่ามันบักส้มโอ ก็เลยว่าอันบักส้มโอสายพันธุ์อีหยังว่าซั่น เพนว่าเป็นบักนาวนะคะ พี่น้องคะค่ะ พี่น้องคะขันผู้ใดสนอกสนใจนะคะ ก็เข้า มาชมได้นะคะ ที่สวนปุญญลักษณ์นะคะ พี่น้องคะมีกกไม้หลายอย่างค่ะ มีหลายแบบรูปแบบหลายรูปแบบเนาะค่ะเนาะมีบักม่วงบักสมนะคะ ดอกไม้ก็หลายค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะสิริพรก็ไม่เคยเห็นนะคะ
ดอกจอมพล
พี่น้องคะอันอีหยังก็ขั้นนี้แม่
จอมพลค่ะ
ผู้จอมพลนะคะ มีสีแดง สีขาวนะคะ พี่น้องคะ
สีชมพู
กับสีชมพูอันนี้สีชมพูนะพี่น้องโอ้พันอยู่สูงค่ะ พี่น้อง
เดี๋ยวดูนะ
เนี่ยค่ะ อันนี้อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ พี่น้องคะสีขาว
นี่ค่ะ
นี่นี่สีแดงค่ะ พี่น้องคะสวยสวยค่ะ พี่น้อง อันนี้เป็นไม้มงคลหรืออะไรคะอันนี้มัน
ค่ะไม้มงคล เป็นไม้ยืนต้นค่ะต้นค่อนข้างสูง
อืม เป็นไม้ยืนต้น อืมเนี่ยค่ะ พี่น้อง อันนี้เพิ่นกับปลูกขายได้ค่ะ พี่น้องคะ
มีต้นเล็กขายค่ะ
ต้นหน่อยก็มีเนาะแต่ว่าต้นใหญ่เพิ่นก็เอาไว้ประดับนะคะ
นี่ต้นนี้ต้นนี้ก็สวยค่ะ
พี่น้องคะ
ต้น
เนี่ยค่ะ
ต้นนี้ค่ะ ดอกสีส้มสวยมาก
โอ้ดอกสีส้มก็มีพี่น้องอ๋ออันนี้ต้นนี้ยังคะนี่แม่
อันนี้คือกาสลองคำค่ะ
กาสลองธรรม
นี่ค่ะมาดูทางนี้สวย ดอกก็สวย อันนี้ก็ไม้มงคล
โอ้ย
กา เอื้อง เอื้อง เอาไม่ใช่ กาสลองคำ
กาสลองคำพี่น้อง
หรือปีบทอง
อื
เป็นไม้มงคลค่ะอันนี้
ม
งามแห้งงามแห้ง
โอ้ยสวยแห้งค่ะ พี่น้องคะพอได้ผ่านไปผ่านมาพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งบักฮุงขนาดปลูกทิมปลูกทุ่มได้ค่ะพี่น้อง
มันเกิดเองค่ะ
บักมี่ก็มีนะคะ พี่น้องใครสนอกสนใจมาแวะชมแวะซื้อแวะหาได้นะคะ ตอนนี้ที่ที่สนใจสิริพรมากก็คือผู้จอมพลนะคะ เนี่ยค่ะต้นเบี้ยก็มีได้พี่น้อง เบี้ยเพิ่นก็มีนะคะ ดอกเพิ่นเป็นสีชมพูสีขาวเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นไหมที่กำลังออกดอกพามาดูดอกดอกนี่ค่ะ หมดหรือยัง
ยังมีอีกนะคะ พี่น้องไปกันเลยค่ะ
ดอกดอนหญ้า
ดอนย่าอ๋อ
อันนี้มีต้นเล็กขายค่ะ
โอ้ยพี่น้องเมื่อคนนะดอกเพิ่นไหมไปเดี๋ยวเราไปชมกันอีกเลย
มีมีไว้รองรับลูกค้าตลอด
เยอะแยะ
เลเตเหลืองค่ะสเลเตดอกเหลือง
สเลนเตดอกเหลืองนะคะ
อันนี้ก็มีไว้รองรับลูกค้า
ปกติดอกจะขาว
อ๋อ
อันนี้ดอกสีเหลือง
อ๋อ มันมีแบบพันธุ์สายพันธุ์สีขาวกับสีเหลืองมั้งคะ
จากสีสีชมพูก็มีแต่ยังไม่มีชมพูมันแพืงมากค่ะ
อ ม
เนี่ยสวย
อ๋อ อันนี้พอชิมิแกมเหลืองนะคะ พี่น้องคะ
ค่ะใจเหลือง
ดอกสะเลเต
ค่ะ
ดอกสเลเตค่ะ
หรือมหาหงส์
หรือมหาหงส์
ภาษาไทยมหาหงส์
จ้าภาษาเหนือเรียกแก้วตาเหิน
สีเหลืองและสีขาว โอ
ภาคเหนือ้เรียกแก้วตาเหิน
อืม อืม อันนี้จะเป็นแบบสายพันธุ์สีขาวนะคะตัวนั้นสีขาวโอ้สวยค่ะ
นี่ค่ะ
พี่น้องค่ะ
เพิ่นมีเพิ่นมีไว้เนาะครับ อาจารย์ครับ
อันนี้ อันนี้ค่ะ อันนี้
ครับผม
อันนี้คือโพทะเล
โอ
ดอก
เพิ่นมีไว้ถ้ารอง้รับลูกค้าอย่างโอ้เลย
โหทะเลค่ะพี่น้องค่ะ
ตอนเช้าเหลืองตอนบ่ายเป็นสีส้ม
อืมมันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนสีเองเลย
ค่ะนี่ไงตอนบ่ายเป็นสีนี้ค่ะ มันเปลี่ยนสีเอง
อุ้ย
อ๋อ
สวยมาก อันนี้เป็นไม้ยืนต้น
ดูดูครับพี่น้อง
อันนี้พอตอนบ่ายเขาจะเป็นสีนี้ค่ะทุกคน แต่ตอนเช้าเป็นสีนี้
ตอนเช้าเป็นสีเหลือง
ตอนบ่ายเป็นสีนี้
โอ้
อันนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วเช้าจะเหลืองจัดเลย
ตอนเช้าเป็นสี สีออก แดง
อ
เหลืองค่ะตอนืนี้กำลัง
ส้ม
ม
จะเปลี่ยน จริงๆเช้าจะเหลือง
โอ้เช้าจะ
อันนี้
อืม
เหลือง
พอบ่ายเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ
โอ
เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้ม
้
ค่ะ
อืม พี่น้อง
อันนี้เป็นไม้ยืนต้น
สวยมาก
อืม
ทะเล
ค่ะทุกคน
เพิ่นมีดอก โอ
นี่ที่ปลูกไว้จะฝาก
้
จะฝากหนึ่งต้น
โอ้ยหนู
อ๋อ
ชาวประมงเขาจะเอาไม้ไปทำเรือค่ะ เป็นเป็นไม้เป็นต้นโพเราอะ
โอ
อ๋
เป็นไม้ยืนต้นต้น
้
อ
ใหญ่ค่ะ
โอ้ย แห่งเขามาทางในแห่งมีแต่งามๆพี่น้อง
มีแต่ของงามๆพี่น้องเอ้ย
เข้ามายิ่งมีแต่สวยๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
มากมากหลายแต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนสีนี่นะพี่น้อง
ที่ร้านบุญยลักษณ์
ที่ร้านปุญญารักษ์ของเรานะจ๊ะ
บุญยรักษ์
มาค่ะ เดี๋ยวเราพาชม
อีกอีกค่ะ
ความสวยงามไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ต้นพุดเงินค่ะพุด
อ๋อพุดด่าง
พุดเงินพุด
อ๋อ
ด่างไม้ประดับ
พุดใบด่างพี่น้อง ต้นดอกพุดใบด่างหรือเรียกพุดเงินนะคะ อันนี้ อืม อันนี้อหย่างคะนี่แม่
อันนี้คือทองอุไรมิกกี้เมาส์ค่ะ
อืม เมืองดอกค่ะพี่น้อง
ดอกสีส้ม
อืม
สวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวพอหน้าหนาวดอกเยอะเลยค่ะค่อยมาดู
อืม
สิริลักษณ์อีกรอบ
เรา
เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ สิริพรก็ได้ของฝากจาก
ร้าน
คุณพี่คนสวยนะคะ จากร้านปุญญลักษณ์คือต้นอะไรนะคะพี่
โพทะเลค่ะ
ต้นโพทะเลนะคะ พี่น้องค่ะ
ดอกไม้สองสี
เป็นดอกไม้สองสีนะคะ เช้าสีเหลืองตอนบ่ายมาเป็นสีแดงนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ขอขอบพระคุณคุณพี่คนสวยมากเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะ ป้าพี่น้องคะเดี๋ยวเราจะพาไปชม
เขาเรียกปอทะเลก็เรียก
อืม
อ๋อนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมต้นไม้สวยๆด้านในกันเลยนะจ๊ะ
ดอก
เนี่ยค่ะ อันนี้อะไรคะเนี่ยพี่
นี่คือประทัดจีนค่ะ
ประทัดจีนอ๋อเพิ่นก็เป็นแบบเพิ่นแบบเป็นแบบเดียวกันกับประทัดเนาะ
มีสองสี ค่ะ
มีสองสีเพิ่นอยู่ในต้นเดียวกันบ่คะหรือว่าคนละ
ไม่ค่ะเอาปลูกใส่กัน
อ๋อ มาปลูกใส่กันเป็นสองสีนะคะ ทุกคนค่ะ ประทัดจีนนะคะ
เดี๋ยวใส่ถุงให้เลย
อันนี้ก็มีหลายอย่างค่ะทุกคนค่ะ นี่นี่นี่มาดูอะไรค่ะทุกคน เสน่ห์จันแดงนะจ๊ะ สาวน้อยปะแป้ง ช้างเผือกใบบัวนะคะ อันนี้แบบเดียวกันกับของสิริพรน้อยนะคะ ช้างเผือกใบบัว จะเป็นแบบเดียวกันนะคะ
อันนี้วัวแดงไม่มีผักดังๆอันนี้รับพาวเวอร์ไปนิดนึงเพราะว่าเขาเอาออก
อีเหนา โอ้ อันนั้นอีเหนานะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ แต่ว่าระหว่างเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กจะคล้ายๆกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าศิริพรก็สิไปเรียนรู้อีกอยู่ค่ะว่าอยู่เฮือนน่ะมันเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์หรือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะแต่เขาบอกว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กจะก้านสีชมพู และสีใบเนี่ยจะหวานนะคะ แต่เจ้ากรุงไกเซอร์จะติดดำ นะคะจะติดดำก็เลย จะมาเรียนรู้อีกค่ะว่าเนี่ยเจ้ากรุงไกเซอร์น่าจะออกสีนี้ไหม อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะทุกคนค่ะ พี่น้องค่ะอีกแล้วค่ะ กล้วยไม้ศิริพรปลูกยามได้บ่เป็นดอกพ่อเถื่อจักเป็นน้ำอีหยังพี่น้อง
เนี่ยปลายฝนต้นหนาวเนี่ยจะออกมีดอกจะสวย
นี่ค่ะ
ไอ้
อันนี้เป็นอะไรคะนี่
อันนี้สับปะรดสีค่ะ
อ๋อสับปะรดสี
สีดอกก็เพิ่งวาน
เนี่ยค่ะทุกคนบรรยากาศภายในร้านนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะก็จะอบอวลไปด้วยต้นไม้สวยๆนะจ๊ะ ทุกคนค่ะ พุดน้ำบุตรสวยๆค่ะทุกคนหอมค่ะหอมมาก
ไม่ใช้กระถางค่ะ
หอมจนไม่รู้จะหอมยังไงแล้วนะคะทุกคนค่ะสวยค่ะ
โอ้หอมเนาะพอดีเนาะ
อุ้ยอันนี้เพิ่งโรยไป
ดอกหอมค่ะ
ถ้วยทองเพิ่งโรยไป
อันนี้อะไรคะนี่
ถ้วยทองเขาโรยแล้วค่ะดอกเขาโรย
อ๋อ ถ้วยทอง
ถ้วยทองเหมือนถ้วยเลยค่ะ มันเหี่ยวแล้วก็โรยแล้ว
อืม
ไปดูกล้วยแสนหวีไหม
ดู
อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูกล้วยแสนหวีกันค่ะทุกคนค่ะ หอมมากอ่ะ
โอ้หอมจริงๆเฮ้ย
คนค่ะ
<laughs> มาเจอมาเจออาจารย์
ดูลิ้นมา
ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้าค่ะ
กำลังปลายาง
อ๋ออันนี้อีหยังมันคะนี่
ดอกมันครับ
ทีกาดอกมัน
โอ้ดอกลิ้นฟ้า
ดอก ดอกอยู่ป่ามันตกมาเพิ่นก็ปกติเพิ่นก็เอาไป
โอ้
ที
อันนี้
นี่ค่ะพี่
กา
ไปแก้ว
น้อง
อันนี้มันจะไปขาย
ได้ครับ ส่วนมากก็เอาไป
เครือเมื่อวานเอง
เออ
มันก็มันก็แค่นี้แหละแต่ว่ามันเขียว
อ๋อโอ้กล้วยหอมเตี้ยค่ะทุกคน ว่าอันนั้นก็กำลังเป็นปี
เนี่ย
กำลังขึ้นปีนะคะ
แค่นี้แหละค่ะเครือก็จะยาวถึงนี่เลยที่งาม แค่ออก
อืมอันนี้หอมเตี้ยใช่ไหมคะนี่
ค่ะอันนี้หอมเตี้ย
โอ
ถ้าหอม้แค่อีกตัวหนึ่ง
อืม
ทุกคนคะ
หมูคูด้วยค่ะระวังน้ำนะคะ นะคะนี่มาดูไฟนะ
เราไปดูกล้วยแสนหวีกัน
โอ้ยหนูเปียกหนูอ้อมมาเนี่ยไม่ได้หรือมันไม่ได้
เรามา ไปค่ะทุกคนไปกันค่ะ โอ้โห ว่าขนาดอันนี้แม่แสนหวีแบบกำลังเต็มสวยเลยค่ะทุกคน
กล้วยน้ำว้า
น้ำว้าสวยมาก
น้ำว้าสวยมากทุกคนค่ะอุ้ย วอดพี่น้อง
แต่ละหวีบ่ต่ำกว่าเศร้าสามสิบลูกเลย
เจอแล้วค่ะทุกคนกล้วยแสนหวีของเรานะจ๊ะ โอ้โห
เริ่มจะสุกแล้วค่ะ
แล้วลูกเขาใหญ่ขนาดไหนคะเนี่ย
นี่แหละค่ะแค่นี้แหละค่ะ
อ๋อ เนี่ยค่ะ ความใหญ่ของลูกเขา
อันนี้เป็นกล้วยแสนหวี
ค่ะแสนจริงๆอันนั้นกล้วยหักมุก
ทุกคนคะ ดูค่ะ หน่วยละค่ำหน่วยละค่ำพี่น้อง <laughs>
ข้างบนจูบนกเอาไปกินละอันนี้กล้วยหักมุก
อ๋อมันกินได้เนกกล้วยแสนหวีนกนกกินได้
ยังนกกินนกกินคนก็น่าจะกินนะ
อืม
อืมใช่ใช่
เรายังไม่เคยกิน
ถ้านกกินได้คนกินได้
กินได้กินตำนก
ครับ
โอ้สวยค่ะทุกคน
อันนั้นกล้วยไข่
อ๋อ กล้วยไข่ของเรากำลังเต็มค่ะ
เพราะว่าแดดส่อง
กำลังจะเต็ม
กล้วยไข่ของสวย
มีหัวปีด้วยเนี่ย อันนี้หัวปีสุดแล้วนะอยากได้ไหม
อืม
โอ
อันนี้กล้วยหักมุกค่ะ
้
อ๋อที่เขาเอาไปตำน่ะแมันบอก
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อที่เอาไปปิ้ง
เอาไปปิ้ง
เอาไป
เอาไปปิ้ง
เออแข็งๆ
ปิ้ง
โอ้นี่ปาด
กล้วยหักมุกค่ะทุกคน
หักมุกสวยมาก
อ๋อ ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาทุกคนค่ะ
ไม่ไม่ยังไม่แก่
อืม
โอ้ขนาดยังไม่แก่ยังขนาดนี้นะ
หัวเล็กเมื่อวานเพิ่งตัด
สวยมาก สวยมาก
คะเนี่ย
กล้วยกล้วยหอมเตี้ยก็เพิ่งตัดค่ะ
เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จกี่ไร่คะเนี่ยตรงนี้นี่
แปดค่ะ
แปดไร่โอ้โห
เนื้อที่แปดไร่
มีบ่อบ่อปลาข้างหลังด้วยค่ะเนี่ยบ่อปลา มีปลาด้วย
อ๋อข้างหลัง
แต่กินมันไม่ได้น้ำมันเยอะ
มีมีมีบ่อปลาด้วย
เลี้ยงปลาด้วยค่ะทุกคนค่ะ โอ้โหอันนี้ที่ไปถึงไหนคะนี่แปดไร่นี่
ถึงนู้นนู่นค่ะถึงรั้ว
ถึงสุดบ่อปลาเลยใช่ไหมคะ โอ้แก
ไม่น้อยได้แม่เนื้อที่แปดไร่เนี่ย
<laughs> ทุกคนคะ อันนี้เป็นบ่อปลานะคะ
เป็น
มีปลาจระเม็ด
เป็น เป็นธุรกิจผสมผสานเลย
น้ำจืด พอเพียงค่ะพอ
พอ
เป็น
เพียง
เพียงเลย
เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โอ้หนอใหม่ก็มีค่ะพี่น้อง อันนี้อีหยังกระเดาอีหยัง
นี่
สะเดาดำ
ฮะ
สะเดาดำ
สะเดาดำ
พอเคยเห็นอยู่บ่
ไม่ พ่อไม่เคยเห็นสะเดาดำ
มันจะรสฝาดกว่าสะเดาทั่วไป
อันนี้สะเดาดำค่ะทุกคนค่ะ ไม่ใครเคยเห็นบอ Siriporn บ่เคยเห็นค่ะพี่น้อง
สะเดาดำพ่อไม่เคยเห็นนะเนี่ย เกิด
ทุกอย่างเป็นสีดำหมดค่ะ
เกิดแต่แต่น้อยจนใหญ่มากเพิ่งมาเคยเห็นนี่ ตั้งแต่เล็กจนโตเพิ่งเคยเจอสะเดาดำ
มันมีสรรพคุณแนวใดบ่ตัวนี้คะหรือว่าเหมือนกันกับสะเดาทั่วไป
มันจะดีกว่าสะเดาทั่วไปเหรอ
อื
อืม
มีสารที่มีประโยชน์เยอะกว่าแล้วรสรสจะขมกว่า
ม อืม
อืม
หลายปีแล้วค่ะไม่ออกดอกเลย
โอ
อื้ ม เป็นสีดำหมดเลยนะคะทุกคนค่ะ ใบก้านนะคะ เป็นสีดำหมด โอ้ยค่ะ
นี่ก็บ่แม่นย้อมสีเนาะ
ค่ะสถานที่ค่ะ
<laughs>
ร่มรื่นร่มเย็น
นี่แหละถึงรั้วนี่แหละค่ะถึงรั้ว
โอ
อื้ ม
เป็นเศรษฐกิจพอเพียงมีหนองสระเลี้ยงปลาทั้งหน้าร้านกับ
มันจะยาวๆ
หน้าร้านขายต้นไม้ข้างหลังเป็น
ขายต้นไม้ เป็นสวน
สวนเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะคะ
เศรษฐกิจพอเพียง นี่ครับพี่น้อง ที่ร้านปุญญรัตน์นะครับ
ใครอยากมาเที่ยวชมก็มาหาคุณพี่ได้นะคะ เผื่ออยากเที่ยวชมสวนต่างๆด้านด้านหลังนะคะ ก็มาเยี่ยมชมมาบอกได้ค่ะ ถ้าถ้าบอกว่ามาจากช่องศิริพรน้อยสมบูรณ์จัดให้เลยค่ะพี่น้องคะ
ในการลดแยกแจกแถมพิเศษ
มีรายการลดแลกแจกแถมพิเศษให้นะคะ บอกว่ามาจากช่องศิริพรน้อยสมบูรณ์จัดให้เลยนะคะ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นกำแพงเฮาดีเนาะค่ะเนาะกันเอาไว้
ค่ะมันพังลงกำลังเห็ดใหม่
อืม
อืมอ๋ออันนั้นเป็น
ตอนพายุมาล่ะค่ะพังลงไปใส่นาเพื่อนคุณ
โอ้
เศรษฐกิจพอเพียงจริงๆนะแม่เนาะ
พี่น้องคะมีหอดงัวค่ะ พี่น้อง ว่ามันนางสาวไทยหูเพิ่นน่ะนะ โอ
เดี๋ยวเพิ่งลุกนะเด้อ
้
นี่
กลัวอยู่เด้อใช่ยังไม่กลัวกลัวกลัวสาว
โอ้ย
โอ้
เด้อ
พี่น้อง
งัวสาว
งามอีหลี
เศรษฐกิจพอเพียงอีหลีค่ะ พี่น้องคะ เลี้ยงวัวปลูกผักสวนครัวกินเองนะคะ ปลูกทุกอย่าง เท่าที่ปลูกได้นะคะ
นี่บ่อปลาดุกน้อย
หืม
บ่อกบก็มี
บอปลาดุกค่ะพี่น้อง
บ่อกบก็มี
หืมกบอยู่ไหน ถ้ากบหนูหนูถ้าถ้า
อะไร
<laughs> ถ้ากบต้องให้หมอลำเดชาลุยค่ะ
โอ้ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงอีหลี
มีทุกอย่าง
ปลูกถั่วปลูกพระไทย
ปลูกอ้อมทุกอย่างมี ปลูกอ้อมเลยนะคะ ไม่มีว่าจะว่างปล่อยให้ว่างเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนั้นก็กำลังปลูกนะคะนั่นนอนนั่งอยู่นั่น
นอนอยู่นั่น
นั่งอยู่นั่นนะคะ
<laughs> ทาสแมวทั้งหลาย <laughs> โน่น
<laughs>
แม่อีกตัวโน่น
โอ้โห
เขากำลังเสริมสวย ทาสแมวทั้งหลาย
เดี๋ยวตัดต่อเด้อ อันไหนป้าไม่สวยก็จะเอาออกเด้ออยากเป็นคน
ครับ
อ่ะพ่อเดี๋ยวบอกกบต้องปล่อยให้หน้าที่หมอลำเดชาเข้าไปค่ะทุกคน
น่ากลัวเลยค่ะอร่อยจะตาย
เฮ้ย
ไม่ค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนครูระย่านแมงบุ้ง ไม่ค่ะไม่กี่ตัวหรอกซื้อซื้อมากินแล้วมัน มันกินไม่หมดก็มาเลี้ยง
อุ้ย พี่น้องครับ ดูสิครับ ตัวบะเอฟเลย นู่น ดูครับพี่น้องครับ ตัวบักเอฟเลย น่ารัก
น่ารัก
เฮ้ยอร่อยเด้อมาเอามาตะแกรงให้กิน
กำลังเป็นตัวที่น่ารัก พี่น้องครับ รู้สึกว่าวันวันนี้เขาจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลย ในการถ่ายคลิป
เงียบสงบ
เขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะครับ อันอันอาจารย์ครับ ไอ เวลาให้อาหารนี่เป็นเป็นเป็นอาหารเม็ดอย่างเดียวเลยเนาะ
เม็ดค่ะอาหารเม็ดตอนเช้า
ไหนอ่ะ
อ๋อให้อาหารเม็ดตอนเช้า
มันมันจะกระโดดมาไหม
ไม่มาอยู่ตรงนี้นี่
ไม่ไม่แม่ไม่
อุ้ย
ไม่อันตรายแม่เพียงแต่ว่ามันจะโดด เข้าไปใกล้หน่อยมันจะกระโดดเกาะทันทีเลย
เฮ้ย
<laughs> มีการอำกันเกิดขึ้น
อุ้ยดูดิมันเรียงกันไหม
อืม
อันนี้อะไรคะนี่ทำไมเป็นเป็นใบด่างๆ
ผักหวาน
อ่า นี่มิหลังจากเราดูกบแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูผักหวาน
ไม่ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน
พุทธรักธรรมรักษา
ไม่ อ๋อ นี่บอก
ใช่ไหมดอกไม้
นึกว่าผักหวาน
ดอกไม้ด่าง ธรรมรักษาด่าง
ธรรมรักษาด่าง
ธรรมรักษามันมันไม่ใช่พุทธรักษาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ ธรรมรักษา
ไม่ใช่พุทธรักษา แต่ว่าเป็นธรรมรักษา
พุทธรักษาจะใบอีกแบบหนึ่งแต่จะปลูกแบบนี้
อ๋อ
อืม
อันนี้ อันนี้มักไต่ใบแม่นบ่
หมอยผักหวาน
อ๋อผักหวาน
อ๋อบ่
อันนั้นผักหวานนะแม่
ผักหวาน
อันนี้ผักหวาน
นะพุทธรักษาอยู่ตรงนั้นมันต่างกันเดี๋ยวจะให้ดู มาดูพุทธรักษา
ไปทีนี้ไปดูพุทธรักษาต่อ
พุทธรักษาจะเป็นแบบนี้
อันนี้อะไรคะนี่ก้านแดง
อันนี้คือหมากแดง เป็นไม้ประดับ
ๆอืม
เป็นไม้ประดับหมากแดืง
อ ม
แต่งสวน อันนั้นหมากกินได้อยู่ข้างบน
แต่ว่าใครสนใจก็แบ่งขายได้
มีมีค่ะข้างหน้ามีขายข้างหน้ามาลงเย็น
ข้างหน้ามีขายข้างหน้ามีขายให้ได้ เป็นไม้ประดับหมากแดง
อืม อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะทุกคนค่ะ
มะม่วงหาวมะนาวโหที่หน้าร้านเราก็มีขาย ร้านปุญญรักษ์ก็มีแบ่งขาย
นี่ค่ะพุทธรักษาจะเป็นแบบนี้
เพราะว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ อันนี้พุทธรักษา
อันนั้นธรรมรักษา
อ
อันนี้มีหลายืสีนะคะ
ม
มีชม
ถ้าพุทธรักษาจะ
มีชมพู มี มีแสด มีชมพูอ่อน ชมพูเข้ม
แต่ว่าธรรมรักษาแกแกจะใบด่างเนาะ
ไม่ ปกติก็ไม่ด่างค่ะอันนี้เป็นพันธุ์ใบด่าง
ทำไมมัน เออเป็นพันธุ์ใบด่าง
มันเป็นพันธุ์เขา
อืม อืม อันนี้นะคะ อืม สวยค่ะทุกคน
มีพันธุ์ มีแคระกับไม่แคระ อันนี้จะไม่แคระค่ะ ถ้าแคระเขาจะเตี้ย
อืม อันนี้ผักไทรค่ะ พี่น้องผักไทรด้วยค่ะ ใบใหญ่แห้งไหม โอ
ๆมันเป็นใหญ่ค่ะ
้ย
มันเป็นพันธุ์ใหญ่ไม่ใช่ลูกเล็ก
พันพันใหญ่ไม่ใช่พันแคะ
โอ้ย ใบซ้ำฟ้ามือพี่น้อง
ถ้าต้นใหญ่ก็จะเป็น
อ๋อเพิ่นเป็น
อืม
อันนั้นก็ต้นเล็กใช่ค่ะ
สายพันธุ์ด่าง
อันนี้จะมีราคาเพราะมันด่าง
อ
นี่
ื
นี่ครับพี่น้องครับ
ม
พี่น้องสนใจท่านท่านท่านแบ่งขายนะครับ
ต้น
พี่น้องครับ
ธรรมรักษาใบด่าง
มี ทำมารักษาใบด่าง สนใจติดต่อทางปุญญรักษ์ได้นะครับ ตรงสามแยกพืชสวน
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
จังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะสนใจใบด่าง พุทธรักธรรมรักษาใบด่าง ท่านแบ่งขายได้นะครับ
สวยมาก
หอมแคระต้นจะประมาณนี้
อื
อันนี้คือแคระ
อ๋อ
ม
อันนั้นคือเตี้ย อันนี้ออกลูก
อันนี้
อ๋ออันนี้ต้นหอม
แล้วนะนี่ต้นหอม
แคะแคะแบบของจริงเลยนะคะทุกคน
กล้วยหอมแคะ
ต้นหอมแคระจะเป็นหอมเขียว
จะเป็นแบบนี้
ความสูงไม่ถึงเอวนะคะ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ความสูงไม่ถึงเอว
ไม่ถึง
อันนี้ผักนี้รู้จักไหม
อืม <laughs> ผัก
ผักหวาน
ผักหวานเหมือนกันบ่
ผักหวานต้น ผักหวานต้น
อ๋ออันนี้เป็น
เรียกก้านตรง ผักก้านตรง
อ๋อหวานต้นก้านตรง
อร่อย ผัดไฟแดงก็ได้
อืม โอ้
ผักปักใต้ก็เรียกผักหวานทะเล
อ
อื
ื
ม
ม
เนี่ยค่ะอ๋ออ๋อธรรมรักษาเขาจะขึ้นเป็นช่อแบบนี
ด้อกนั่นคือดอกเขาเขาชอบน้ำ
อืมเนี่ยค่ะทุกคน ธรรมรักษานะจ๊ะ
มันมีเรื่องอยู่แล้วถ้าเห็นของเพื่อน
สวยมาก
เก็บวิธี เป็นของเป็นที่
เอาไปลวกอะไรลวก
มันออกออกดอกเอ้ย
เป็นสายพันธุ์ใบด่างค่ะทุกคนค่ะ
ใบแดงอร่อย แล้วมันออกดอก ไม่รู้พี่ว่าอะไรนะ ไปฝนตก
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เรานะคะก็มาให้คุณพี่เจ้าของร้านนะคะพาชมสวนต้นไม้พาชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะอยากได้ต้นไม้สวยๆอยากได้ต้นไม้มงคลหรือว่าอยากได้พืชไปปลูกนะคะหรืออยากได้พืชไปประดับตกแต่งสวนนะคะมีมากมายหลายที่หลายอย่างนะคะจากสวนปุญญลักษณ์ทางสีสามแยกพืชสวนนะคะทุกคนค่ะ เส้นเข้าเมืองศรีสะเกษนะคะถ้ามาจากทางอุทุมพรจะอยู่ซ้ายมือเลยนะคะเลยสี่แยกไฟแดงมานิดนึงนะคะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะพร้อมด้วยแตะกระดิ่งรัวๆเนาะพอได้เป็นกำลังใจให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์หลายๆในเด้อจ้า คลิปหน้าคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
บ๊ายบา ย